ร้านขนมในช่วงตรุษจีนก็จะมีพวกขนมเปี๊ยะค่ะเยอะมาก ไส้ถั่วนะคะ ถั่วทอง ไส้เผือก ไส้ไข่เค็มนะคะ เป็นลวดลายมะเสงน้อยหรือว่างูน้อยนะคะ นี่ที่น่าสนใจก็คือจุดที่เป็นหลอดนั่นเองนะคะ มีรูปน้องงูขดอยู่นะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกเลยค่ะว่าเป็น collection ของ Lunar New Year สองพันยี่สิบห้า นะคะ นี่เขาจะมีแบบชื่อคนออกแบบด้วยเนาะ ตรุษจีนปีนี้นะคะก็จะตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หรือว่าเป็นวันปีใหม่ของพี่น้องเชื้อสายจีนนะคะ Lunar New Year นั่นเองนะคะ ทาง Starbucks เขาก็จะออกแบบลวดลายแก้วน่ารักน่ารักนะคะ เป็นรูปลวดลายของงูนะคะ ในปีมะเสงค่ะ คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Starbucks นะคะ มองหาแก้วเป็นของฝากของขวัญสำหรับคนที่เกิดปีงูนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะ ใครสนใจก็ลองหาดูนะคะ ตาม Starbucks ใกล้ๆบ้านได้เลยนะคะ น่ารักมากนะคะ ปีงูน้อยมะเสงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวภายในคลิปเนี่ยนุ้ยจะให้ดูนะคะ พวกรายละเอียดต่างๆด้วยค่ะ ปีใหม่ปีนี้นะคะก็เริ่มต้นด้วยแมวกวักค่ะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนนุ้ยเดวิสนะคะ สวัสดีจากสหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของ Asian Market ใกล้ๆที่ทำงานค่ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่ Costco เลยค่ะ นุ้ยพามาดูขนมนะคะ แล้วก็ขนมต่างๆที่เป็นพวกเทศกาลในช่วงตรุษจีนนี้นะคะ Costco ก็จะมีเจ้าหมีน้อยตัวนี้เลย เป็นตุ๊กตาตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นออมสินนะคะที่ใส่เงินด้วยนะคะ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หกสิบ ดอลลาร์ค่ะทุกคน ก็ประมาณสัก สองพัน บาทไทยได้นะคะ เพราะว่า หนึ่ง ดอลลาร์ตอนนี้คือ สามสิบสี่ บาทนั่นเองในอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ หนึ่ง ดอลลาร์ สามสิบสี่ บาทค่ะ ก็จะมีพวกกระเช้าของขวัญ ในนี้ก็จะมีเถ้าแก่น้อยด้วยนะคะ แล้วก็พวกขนมของหวานช็อกโกแลตต่างๆ เป็นกระเช้านะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเอาไปฝากคนที่เรารักในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ นุ้ยไม่แน่ใจว่าที่ Costco สาขาต่างๆในอเมริกาเนี่ยมีเหมือนกันไหมนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะมีคล้ายๆกันนะคะ ถ้าหากว่าเป็นโซนที่มีคนเอเชียอยู่เยอะๆเนี่ย ของเขาก็จะมีขายหลากหลายมากกว่านี้นะคะ นี่ก็จะมีพวกโออิชิกรีนทีอันนี้นะคะ ที่นุ้ยจะให้ดูต่อไปนี้ก็เป็นเค้กส้มค่ะ ก็จะมีในแพ็กเกจเป็นซองๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบรสส้มนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ นุ้ยก็จะให้ดูนะคะ ขนมปังที่เป็นขนมปังไส้คัสตาร์ดนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตของครีมฮอกไกโดนะคะ ข้างในก็จะเป็นครีมแบบ เอ่อ น่าจะเป็นนมนมคัสตาร์ดเค้กนะคะ ข้างในนะคะ ก็จะมีรสชาติทั้งคัสตาร์ดแล้วก็ช็อกโกแลตเลย ถัดมานะคะจะเป็นขนมเปี๊ยะไส้ไก่หยองนั่นเองค่ะ เค้ก seasonal นะคะ with chicken นะคะ meat floss นะคะ นี่ค่ะ ก็คล้ายๆขนมเปี๊ยะบ้านเรานะคะ มีไส้ไก่นะคะ แต่ว่าไม่มีไส้หมูนะ นี่ดูไปต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนมที่นุ้ยชอบมาก ซื้อทุกปีนะคะ แล้วก็ซื้อหลายกล่องมากนะคะ lava pastry นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับขนมเปี๊ยะลาวานะคะ แล้วเขาบอกว่ามีแบบข้างในนะคะ เป็นแบบว่า lotus seed นุ้ยก็กินทุกปีนะคะ กล่องนี้เนี่ย ถ้าหากว่าราคาเต็มไม่ลดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ดอลลาร์ทุกคนก็คูณดูนะคะ เอาไปคูณ สามสิบสี่ บาทไทยดูค่ะ ข้างในก็จะมีทั้งหมด แปด ชิ้นค่ะ ก็ตกชิ้นหนึ่งนะคะ ขนมเปี๊ยะในในกล่องนะคะ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบ บาท ขนมนะคะ นั่นนะคะ ก็เป็นราคานะคะ ก็คำนวณคิดดูนะคะ มีทั้งหมด แปด ชิ้น ถ้าลดราคาก็จะอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ แต่ก็ต้องรอประมาณอีกสัก สอง เดือนนะคะ สองสาม เดือนให้แบบว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยมันผ่านไปก่อนนะคะ แล้วขนมที่มีตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเอามาลดหั่นเหลือครึ่งราคาเลย นุ้ยก็จะรอซื้อช่วงลดราคาค่ะ ตอนนี้เนี่ยราคาเต็มนุ้ยก็ซื้อไป สอง กล่องก่อนนะคะ กล่องละประมาณ สิบเก้า ดอลลาร์ค่ะ
Gonna discount later
แปด ชิ้นแต่อร่อยแน่นอน confirm ค่ะ
three months, so I get
อร่อยนุ้ยซื้อทุกปี
come back for later.
เดี๋ยวรอลดราคาก่อนนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะมาซื้ออีกนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะคะ Year of the Snake นะคะ ขนมแบบไหว้พระจันทร์ข้างในก็มีหลากหลายไส้ เคยซื้อไปแล้วค่ะ ปีที่แล้วขอกระซิบนิดนึง นุ้ยไม่มักนะคะ <laughs> ไม่ ไม่ถูกใจค่ะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะชอบก็ได้นะคะ แต่ว่านุ้ยคิดว่าราคามันสูงแล้วก็ไม่ถูกปากนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นขนมเค้กนะคะ ข้างในที่เป็นกล่องสีเหลืองๆนี้นะคะ เป็นชิ้นแบบนี้เลย อร่อยเช่นเดียวกันไว้กับ เอ่อ ไว้กินกับกาแฟเนาะ นี่ตัดภาพมาที่ Starbucks นะคะ นุ้ยก็สั่งเป็นลาเต้เย็นนะคะ แต่ว่านุ้ยคิดว่านุ้ยชอบเอสเปรสโซ่เย็นมากกว่านะคะ หรือว่า เอ่อ มาเชียโต้นะคะ แต่ว่าลาเต้นี้แบบ <laughs> ไม่ถูกใจนะคะ พามาดูแก้วนะคะ แก้ว Starbucks ปีนี้เนี่ยก็มีแบบว่าหลากหลาย แล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ Year of the Snake ก็จะเป็นนี่ค่ะ แก้วมักเลยนะคะ ที่เขาออกแบบมาในต้นปีนี้นะคะ ใบนี้นะคะ แล้วราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบหก หรือว่า สิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ นี่หนุ่ยให้ดู เขาจะมี สอง ราคานะคะ ยู เอส ดอลลาร์กับ ยู เอส แคนาดานะคะ นี่ใครชอบก็ลองติดต่อแม่ค้าคนไทยที่อยู่อเมริกานะคะ ที่เขาทำอาชีพนี้รับหิ้วหรือว่าขายของนะคะ ตัวนุ้ยเองไม่ได้ขายของพวกรับหิ้วรับฝากซื้อนะ อันนี้เป็นแก้วนะคะ แก้ว tall นะคะ หรือว่าเวนติ เป็นลวดลายมะเสงน้อยหรือว่างูน้อยนะคะ นี่ที่น่าสนใจก็คือจุดที่เป็นหลอดนั่นเองนะคะ มีรูปน้องงูขดอยู่นะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกเลยค่ะว่าเป็น collection ของ Lunar New Year สองพันยี่สิบห้า นะคะ นี่เขาจะมีแบบชื่อคนออกแบบด้วยเนาะ แก้วนี้น่าจะไม่เก็บความเย็นนะคะ น่าจะเป็นแก้วแบบใส่น้ำธรรมดา ถ้ามันเป็นแบบแก้วเก็บความเย็นมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นุ้ยคิดว่านะ เพราะว่าจับดูแล้วมันก็ธรรมดานะคะ ถ้าเก็บความเย็นมันก็จะเป็นอีกแบบนะคะ ยี่ห้อ Stanley นะคะ ที่เขาแบบดังๆอ่ะ ลอง ลองไปหาดูที่ Academy หรือว่าที่แบบห้างนะคะ น่าจะมีขายแก้วเก็บความเย็นน่ะนะ แต่ว่าราคาแพงมาก ถ้าเป็นแก้วแบบเก็บความเย็นนะคะ อันนี้แก้วกาแฟค่ะ แก้วกาแฟอันนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นรูปแบบว่า รูปดอกไม้นะคะ นี่ก็จะมีป้ายบอกนะคะ ใบนี้ก็น่าจะอยู่ที่ เออ นุ้ยลืมบอกแก้ว tall เวนติเมื่อกี้นะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะ ส่วนใบนี้นะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ค่ะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่า เอ่อ ตัวแก้วเนี่ยน่าจะเป็นแบบเซรามิกนะคะ แล้วก็น่าจะมีแบบราคาที่แพงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าลวดลายก็ออกแบบแบบมีคนออกแบบอะนะคะ นี่ ราคา ลองดูนะคะ ใครสนใจนะคะ พวกแก้วเนี่ย ถ้าเป็นช่วงปลายปีนะคะ ช่วง December หรือว่าธันวาคมอะ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นุ้ยไปถอยมาทั้งหมด สี่ ใบนะคะ ราคาจะดีมาก แต่ว่าต้องรอสิ้นปีค่ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่ร้านขนมในช่วงตรุษจีนก็จะมีพวกขนมเปี๊ยะค่ะเยอะมาก ไส้ถั่วนะคะ ถั่วทอง ไส้เผือก ไส้ไข่เค็มนะคะ ตรุษจีนปีนี้ก็ขออวยพรนะคะ ให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาชมคลิป YouTube ของนุ้ยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็โชคดีรับปีมะเส็งนะคะ นี่น่ากินน้ำลายไหล <laughs> พากไปน้ำลายไหลไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ